เราไปมองไปที่ผิวหนัง ว่าผิวหนังอะไรต่างๆว่าเป็นผิวสี ครูไม่ใหญ่ยังไม่เห็นมนุษย์คนไหนในโลกไม่ใช่เป็นมนุษย์ผิวสี แต่มันสีอะไรต่างหาก เราเอเชียสีเหลือง ยุโรปสีขาว มันก็ แอฟริกาผิวสีดำ อะไรต่างๆเหล่านี้ก็ไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรเลย นี่นะจ๊ะ จะผิวไหนเนี่ยก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย ดีใจเป็นเสียใจเป็น ต้องพลัดพรากจากสิ่งที่รักประสบสิ่งที่ไม่เป็นที่รัก ปรารถนาสิ่งใดก็ไม่ได้สิ่งนั้นเหมือนกันทั้งนั้นแหละก็ไม่มันจะแตกต่างกันตรงไหนไอ้แค่ผิวหนังเนี่ย มันหมดเวลาแล้วที่เราจะมาดูกันแค่ผิวหนังหรือติดตรงนั้น อัญมณีนี่ยังมีสีสันเลยเห็นไหมจากความหลากหลายของอัญมณี ทำให้อัญมณีนั้นมีคุณค่า นี่ก็เหมือนกันเป็นอัญมณีของมนุษย์ ที่มีผิวสีสันในต่างๆ เพราะฉะนั้นเราควรมอง ข้ามสิ่งนี้แล้วมองเข้าไปในจิตใจที่ดูคุณธรรม